ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระคงกรุช้างค้ำ เวียงกุมกาม ตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ พระคงเป็นหนึ่งในพระสกุลลำพูนอันลือชื่อของทางภาคเหนือ ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างในยุคใกล้เคียงกับพระรอดกุวัดมหาวัน พระยอดนิยมหนึ่งในพระชุดเบญจภาคี แต่จำนวนพระคงมีมากกว่าจึงทำให้ได้รับความนิยมน้อยกว่าพระรอด แต่ณปัจจุบันสะสมราคาก็ไม่ได้เป็นสองรองจากพระสกุลลำพูนอื่นๆ จะเป็นรองก็แค่เพียงพระรอดเท่านั้น การค้นพบพระคง นอกจากที่ พบที่วัดพระคงจังหวัดลำพูนแล้ว ยังมีการพบปะปนอยู่กับพระสกุลลำพูนตามวัดอื่นๆในจังหวัดรวมถึงในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วย กล่าวถึงการค้นพบพระคงกุช้างค้ำจังหวัดเชียงใหม่นั้น วัดช้างค้ำหรือการโถมเป็นวัดที่มีมาแต่เดิมก่อนการสถาปนาเวียงกุมกามในยุคล้านนา เวียงกุมกามก็คือเป็นชุมชนโบราณที่มีผู้คนอาศัยอยู่มาตั้งแต่ยุคอาณาจักรหริภุญชัย ถือเป็นเวียงหนึ่งที่ตั้งอยู่ทางเหนือของศูนย์กลางอาณาจักรหริภุญชัย และชื่อเวียงกุมกามนี้ ก็เริ่มปรากฏเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นในช่วงที่เริ่มสถาปนาอาณาจักรล้านนา เมื่อพญาเมงรายยกทัพมาตีอาณาจักรหริภุญชัยได้สำเร็จ โดยตั้งเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา จากนั้น ก็ได้ตั้งเวียงกุมกามขึ้นเป็นเมืองหลวง พร้อมกับมีการสร้างวัดในบริเวณนั้นเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ต่อมาเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ทำให้เวียงกุมกามถูกฝังจมลงอยู่ใต้ตะกอนดิน ในราวปี พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กรมศิลปากรได้ขุดค้นโบราณสถานในจุดต่างๆ ภายในอาณาบริเวณเวียงกุมกาม พบว่ามีแนวเขตวัดเก่าตั้งอยู่ทั่วบริเวณ นอกจากนี้ยังพบโบราณวัตถุในพื้นที่อีกเป็นจำนวนมาก อาทิ พระพิมพ์ดินเผาขนาดเล็กและขนาดใหญ่ พระพุทธรูป เงินตาโบราณ และเครื่องปั้นดินเผาเป็นต้น ซึ่งพระพิมพ์ดินเผาที่พบนั้นประกอบไปด้วย พระคง พระเรี่ยง พระสาม พระสิบสอง พระพิมพ์พุทธคยาเป็นต้น ซึ่งสันนิษฐานว่า น่าจะมีอายุการสร้างในราว แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปีก่อน หรืออยู่ในช่วงปลายของอาณาจักรหริภุญชัย ที่ได้รับอิทธิพลศิลปะหริภุญชัยและอิทธิพลศิลปะล้านนา พระคงกรุช้างค้ำเมื่อมาเปรียบเทียบกับที่พบจากกรุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีการพบพระคงเช่นกัน ปรากฏว่ามีลักษณะพิมพ์ทรงเหมือนกัน และมีขนาดใกล้เคียงกัน โดยกรุดอยคำจะมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย พระทั้งสองกรุนี้มีความแตกต่างกันที่เนื้อหาและคาบกุ จึงน่าจะเป็นพระที่สร้างขึ้นในยุคปลายหริภุญชัยเหมือนกัน แต่เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับพระคงลำพูนแล้ว ปรากฏว่ามีพิมพ์ทรงต่างกัน มีขนาดแตกต่างกันเล็กน้อย โดยพระคงกุช้างค้ำจะมีเนื้อหาหยาบกว่า คาบกุส่วนใหญ่เป็นเม็ดทราย ไม่มีดินขี้กุ ซึ่งตรงกับตามที่เอกสารเปิดกุของกรมศิลปากรได้บันทึกเอาไว้ว่า ชั้นดินที่พบพระพิมพ์เหล่านี้เป็นทรายเกือบทั้งหมด สำหรับในอดีตหลายปีก่อนนั้น พระคงกรุช้างค้ำถือว่าเป็นพระที่มักถูกแถมไปเมื่อมีการเช่าหาพระหลัก แต่ในปัจจุบันพระคงที่มีสภาพเรียบร้อยและมีรายละเอียดใบโพและองค์พระครบถ้วน ไม่มีหน้าตา ราคาเช่าหาก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป จนถึงองค์สวยระดับแชมป์ราคาก็หลักแสน ซึ่งปัจจัยการขยับขึ้นของพระคงของกรุที่จังหวัดเชียงใหม่นี้ ก็เริ่มขยับตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเริ่มได้รับการกล่าวถึงในหนังสือและนิตยสารพระเครื่องฉบับต่างๆ อีกทั้งยังเป็นพระที่มีอายุสมัยการสร้างเก่าแก่ใกล้เคียงกับพระกุลำพูน เพราะฉะนั้นราคาจึงขยับตามพระคงลำพูนอย่างสม่ำเสมอ ที่สำคัญยังหายากกว่าพระคงลำพูนอีกด้วย ในอนาคต พระคงกรุช้างค้ำองค์แชมป์อาจทำราคาขึ้นไปใกล้เคียงกับพระคงลำพูนก็อาจจะเป็นไปได้ ครับ และนั่นก็เป็นวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ